วันนี้ทางดรอยแซนขอเจาะลึกในส่วนของตัว HyperOS สาม ครับ เวอร์ชันใหม่ล่าสุด ว่ามีฟีเจอร์อะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง น่าใช้ลื่นไหลมากน้อยแค่ไหน รวมถึงสามารถเชื่อมต่อกับ Ecosystem ได้ทั้งฝั่งของอุปกรณ์ Xiaomi เอง แล้วก็ Apple เฮ้ย แจ้งเตือน iPhone มาอยู่บนจอ Xiaomi ได้ด้วยเหรอ สบายดีนะครับ พัดดรอยแซนครับ และนี่คือ HyperOS เวอร์ชันสาม ครับ เปิดมาปุ๊บก็โอ้โห หน้าจอ Lock Screen ครับ แอนิเมชันต่างๆ ตัวละครที่เป็น เอ ไอ แบบนี้ครับ มีสัตว์เลี้ยงบนหน้าจอปรับแต่งได้ รวมถึง widget dashboard ต่างๆ อันนี้มีความสวยงามครับ น่าใช้มากๆ โดย HyperOS เวอร์ชันสาม ครับ จะเริ่มทยอยอัปเดตให้กับบรรดาสมาร์ทโฟนของ Xiaomi ครับ ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป แต่สำหรับใครที่ซื้อตัวของ Xiaomi สิบห้า ที สิบห้า ที Pro ไปนะครับ ก็คือได้ลองเล่นก่อนใครแล้วด้วย วันนี้ก็เลยจะมาแชร์นะครับ ฟีเจอร์และความสามารถ ถ้าจะพูดถึงเรื่องของ ยู ไอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ความลื่นไหลในการเปิดแอปสลับไปมาครับ อันนี้คือเนียนๆตาเลยครับ ดูดิครับ ไม่มีจังหวะไหนสะดุดหรือติดขัดครับ เปิดแอปสลับไปมาได้หมดครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ หรือจะเป็นแอนิเมชันครับที่มีการปรับให้มี motion มีการเคลื่อนไหวนะครับ ตลอดเวลาให้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้น โดยลูกเล่นใหม่ที่ถูกเติมเข้ามาครับ คือตัวของหน้าจอ Always On Display ครับ ที่ตอนนี้มันจะ sync กับหน้าจอ Lock Screen ของเรา นี่ครับ เราตั้งค่านาฬิกาไว้แบบนี้ใช้ดีไซน์กราฟิกแบบไหนครับ เวลากดเปิดจอปุ๊บขึ้นมา นี่มันจะ sync กันนะครับกับแอนิเมชันตะกี้นี้อ่ะสังเกตนะนี่ปุ๊บตั้งคำนี้กดปุ๊บมาเนี่ยเด้งขึ้นมาเลยนะครับ เห็นน้องแมวสามตัวแบบนี้ว่าน่ารักแล้วนะครับ สามารถทำให้น่ารักกว่านี้ได้อีก กดค้างที่หน้าจอ Lock Screen ครับ เลือกปรับแต่ง เลื่อนเลื่อนหาครับนี่อันนี้นะครับ อย่างนี้ก็จะมีการเลือกรูปแบบนาฬิกาใหม่ แล้วก็เปลี่ยนภาพครับมี die cut เรื่องของ Effect Animation Widget อยู่บนหน้าจอด้วย พอสังเกตนะครับพอเรากดปุ๊บไงฮะมันลิงก์กันกับตัว Always On Display แล้วก็ลอง กดค้างปรับแต่งครั้งหนึ่งครับ จากภาพนิ่งเราจะเปลี่ยนให้เป็น ภาพที่มีการเคลื่อนไหว เอา เอ ไอ มาช่วย เราจะเปลี่ยนภาพพื้นหลังของหน้าจอ Lock Screen นะครับ จะมีภาพพื้นหลังโดย เอ ไอ นะครับ ที่เราสามารถสร้างมาได้แบบนี้ จากภาพนิ่งตะกี้นี้กลายเป็นเจ้ามณีครับ ขยับได้เหมือนมีชีวิตเห็นไหมวิธีการสร้างไม่ยากครับ ไปที่ส่วนของการตั้งค่าและไปดูส่วนการปรับแต่งส่วนบุคคลนะครับ เสร็จแล้วก็มาเลือกภาพ Dynamic เอ ไอ บวกเพิ่ม แล้วเรามาเลือกรูปนี้อาจจะเป็นเจ้าน้องหมานะครับ วิเคราะห์ไปเลยปุ๊บปุ๊บเรียบร้อย ลองให้มันสร้างดู การประมวลผลตัวภาพครับอาจใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม นาทีครับ แล้วแต่ช่วงเวลาว่าเซิร์ฟเวอร์ busy หรือเปล่า พอ เอ ไอ Gen เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะเป็นแอนิเมชันแบบนี้มาให้เราดูเลย แล้วก็สามารถเลือกนำไปใช้ได้ เรียบร้อยครับ เฮ้ย อยู่บนหน้าจอหลักได้ด้วยนะเนี่ย ปั๊บ ปัดจึ๊บ อ้าว นี่ไง จอหลักก็ขยับได้ แล้วก็ widget นะครับ รอบนี้ก็มีการปรับรูปแบบหน้าตาให้มีความสวยงามน่าใช้มากขึ้นด้วยนะครับ ในพวก dashboard ที่เราเห็นกัน อันนี้ก็สามารถจะลากไปวางบนหน้าจอได้เลยนะครับ หรือจะเป็นตัวของ Spotify ครับที่เป็น Music Player ไม่ได้มีแค่เครื่องเล่นเพลงเลื่อนไปมาหยุดแล้วนะครับ มีปกอัลบั้มล่าสุด เพลงล่าสุดที่เราฟังด้วย แต่แอบคุ้มกันว่ามีประมาณ สองสาม เวอร์ชันแล้วแต่ว่าคนไม่รู้นะครับ สามารถเลือกเอา widget มาวางบนหน้าจอแบบนี้ได้ เห็นไหมครับว่าหน้าตาไอคอนแล้วก็ widget ดูสวยงามขึ้นเยอะครับ นอกจากนั้นยังสามารถเลือกไซส์ได้ครับ อยากจะวางไซส์ไหนลงไปบนหน้าจอของเรานะครับ ก็แค่เลือกมาวางปุ๊บนี่ ซึ่งนี่มีข้อจำกัดเล็กน้อยนะครับ ก็คือถ้าเลือกวางไซส์ไหนไปแล้ว เรามาปรับขนาดหรือเปลี่ยนตรงนี้ไม่ได้ครับ ต้องลบทิ้งแล้วก็เลือกไซส์ใหม่มาวางแทน ส่วน Hyper Island ครับที่เป็นแถบการแจ้งเตือนบริเวณของตัวกล้องนะครับ สามารถซ้อนกันได้หลายการแจ้งเตือนครับ อย่างเช่นเราเปิดไฟฉายเอาไว้ แล้วก็เปิดตัวของนาฬิกาจับเวลาครับ ยู ไอ เป็นประมาณนี้นะครับ เปิดมาเป็นขนาดมินิก็ได้ ปัดขึ้นไปเก็บอยู่บน Hyper Island ก็ได้ หรือจะกดสลับไปมาระหว่างแอปพลิเคชันที่มีการแจ้งเตือนก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งนอกจากตัว Hyper Island จะรองรับการแจ้งเตือนตัวระบบแล้วนะครับ ยังออกแบบมาให้รองรับ Google Live Update ด้วยครับ ถ้าเกิดแอปไหนรองรับเนี่ย มันก็สามารถจะมาอยู่บน Hyper Island ได้เลย จาก ยู ไอ เรามาต่อที่ Ecosystem กันบ้างครับ Xiaomi เองนะครับ ตอนนี้ก็มีอุปกรณ์หลายอย่างครับ ที่สามารถเชื่อมต่อกับมือถือของ Xiaomi ได้ ไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตหรือว่าพวกสมาร์ทโฮมต่างๆ ที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีใช้งานกันอยู่ ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อกับ Mi Home ได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ เข้ามาก็จะมีข้อมูลนะครับในห้องนั่งเล่นห้องนอน อุปกรณ์ที่เชื่อมต่อของ Xiaomi มีอะไรบ้าง ถ้าเกิดสังเกตดูชื่อนะครับ บางตัวอาจจะไม่เป็นของ Xiaomi อันนี้คือเขาเปิดโปรโตคอลให้สามารถเชื่อมต่อกับระบบ Mi Home ได้นั่นเองครับ หรือจะดูผ่านแถบ Quick Setting ครับ จะมี Xiaomi Home อยู่ตรงนี้ กดเข้ามาก็จะเหมือนกับเป็น shortcut เข้ามา แล้วก็จะเห็นแล้วอุปกรณ์ไหนทำงานอยู่ อุปกรณ์ไหนไม่ได้ทำงาน แล้วก็สามารถกดเข้าไปเพื่อดูภาพจากกล้อง หรือว่าปิดเปิดแอร์จากตรงนี้ก็ได้ ลองกดแอร์ตึ้ง เย็น อ้าว ปึ๊บ ตัว Xiaomi Air ครับ ตอนนี้ราคาโหโหดมากๆ แปดพัน แล้วว่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ครับ ก็สามารถควบคุมแบบนี้ได้เลย ทั้งเรื่องโหมดการทำงาน กำหนดอุณหภูมินะครับผม หรือใช้แอร์ในการช่วยประหยัดพลังงานก็ได้ ซึ่งการใช้งานพวกฟีเจอร์ของ Xiaomi นะครับ ในการทำ Ecosystem เชื่อมอุปกรณ์อื่นๆของ Xiaomi หรือว่าค่ายอื่นก็ตามเนี่ย ต้องใช้งานผ่าน Mi Account นะครับ ในเคสนี้คือถ้าเรามีอุปกรณ์ของ Xiaomi อย่างเช่น Mi Pad นะครับ หรือว่าพวกนาฬิกา Smart Watch ต่างๆ ก็จะเชื่อมต่อกันด้วย Mi Account อันเดียวกัน นี่ครับ ถ้ามี Pad อยู่ก็สามารถจะเปิดหน้าจอของ Mi 15T Pro มาอยู่บนนี้ได้เลย ซึ่งตอนใช้งานเห็นว่าตัวนี้ครับ จอมันมืดลงไปเพื่อประหยัดแบตเตอรี่ครับ แต่ยังสามารถควบคุมทุกอย่างได้บนจอนี้
การปรับใช้หน้าจอหลัก Customize Home Screen
อ้าว Gemini ยังไม่ถึงคิวใจก่อน
การปรับใช้หน้าจอหลัก
ใจเย็นก่อน Gemini ไม่ถึงคิว
กับระบบปฏิ
ดูเหมือน Gemini จะรีบนิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวไว้ช่วงท้ายมาคุยเรื่อง เอ ไอ กัน และไม่ได้มีแค่การแชร์หน้าจอมาบนแท็บเล็ตนะครับ เพราะว่า Ecosystem ของ Xiaomi เนี่ยเชื่อมต่อกันสามารถใช้งานได้หลายอย่างมากครับ ถ้าเกิดเรามีแท็บเล็ตที่เป็น Wi-Fi only ครับ อยากใช้งานเน็ต อยากจะเปิดดูข้อมูล อยากจะดูสตรีมมิ่งนะครับ อันนี้ก็สามารถแชร์เน็ตจากมือถือเราได้เลย อย่างเช่นครับ ตอนนี้เราเปิด Wi-Fi อยู่ อยากจะให้มือถือเปิดเป็น Wi-Fi Hotspot ก็แค่กดปุ่มนี้ครับ ก็สามารถเชื่อมต่อได้แล้ว รวมถึงสามารถ sync พวกการแจ้งเตือนการโทรต่างๆครับให้เด้งบนอุปกรณ์อื่นของ Xiaomi ได้ด้วย สามารถกดรับสายพูดคุยหรือว่าดูการแจ้งเตือนบนอุปกรณ์ของ Xiaomi ได้ทั้งหมด พวก clipboard ต่างๆที่เรา Copy and Paste ไว้นะครับ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้พร้อมกันทั้งบนมือถือแล้วก็แท็บเล็ต แต่การเชื่อมต่ออุปกรณ์ของ Xiaomi ด้วยกัน อันนี้มันก็basic basic ใช่ไหมครับ ครั้งนี้ HyperOS สาม ครับ ออกแบบมาให้สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ในฝั่งของ Apple ได้ด้วย ถ้าคุณมี MacBook iPhone นะครับ เพียงแค่ติดตั้ง Xiaomi Interconnectivity ลงไปนะครับ ก็สามารถแชร์หน้าจอของตัว Xiaomi นะครับไปอยู่บนเครื่อง Mac ได้แล้ว จะควบคุมจะเปิดแอป จะลากแชร์ไฟล์ข้ามไปมา ก็ทำได้บน MacBook เครื่องนี้เลย รวมถึงการโอนย้ายไฟล์นะครับ ระหว่างอุปกรณ์ของ Xiaomi ไปยัง iPhone อันนี้ก็สามารถทำได้ และที่เซอร์ไพรส์ก็คือ เราสามารถเชื่อมต่อเพื่อดึง notification หรือว่าการแจ้งเตือนของ iPhone อ่ะให้มาแจ้งเตือนบน Xiaomi ก็ได้ด้วย จากที่ลองมาครับ ตอนนี้รองรับ iMessage นะครับ WeChat คิว คิว คาดว่าในอนาคตน่าจะมีแอปมารองรับเพิ่มเติมอีกครับ คราวนี้มาต่อที่ Xiaomi Hyper เอ ไอ ครับ และส่วนที่ร่วมมือกับทาง Google อันนี้ชัดเจนว่าแยกเป็น สอง ส่วนนะครับ ส่วนที่ Xiaomi พัฒนาขึ้นมา ก็จะเป็นเรื่องของพวกการเขียน เอ ไอ ภาพพื้นหลัง Dynamic เอ ไอ ที่เราลองเปลี่ยน Wallpaper กับ Lock Screen ไปตะกี้นี้ ส่วนของ Generative เอ ไอ ครับ ช่วยในการปรับแต่งภาพหรือว่าวิดีโอนะครับ แล้วก็ส่วนล่าสุดจะเป็นเรื่องของภาษาครับ ทั้งการจดจำเสียงพูด แปลบทสนทนา แปลภาษา หรือจะเป็นคำบรรยาย เอ ไอ ที่เป็นซับไตเติลส่วนการแต่งภาพและวิดีโออยู่ในตัวของ Creativity เอ ไอ อย่างเช่นการเพิ่ม Resolution เพิ่มความละเอียดเป็น Ultra เอช ดี อย่างภาพที่เราถ่ายมาไม่ชัดเป็นภาพเก่าหรือว่าภาพที่มันเบลอๆนะครับก็สามารถใช้ตัว Ultra เอช ดี เพิ่มความละเอียดได้ หรือ เอ ไอ ในการปรับแต่งภาพอัตโนมัตินะครับ ปรับสีปรับแสงปรับความสว่างให้ดูสวยงามน่าสนใจ ส่วน เอ ไอ ขยายภาพนะครับเผื่อบางทีเราถ่ายมาแล้วมันแคบเกินไป เฟรมดูขาดขาดหายหายๆครับก็สามารถใช้ตัวนี้ในการทำให้ภาพออกมามีองค์ประกอบสวยงาม หรือจัดวางได้เหมาะสม เอ ไอ Erase Pro นะครับตอนนี้คือฟีเจอร์ในการลบของต่างๆในภาพเนี่ยก็จะ Advanced ขึ้นไปอีก มันสามารถจะสร้างสิ่งที่มาทดแทนได้ดูเป็นธรรมชาติ และก็สมจริงมากขึ้น ซึ่งจะแตกต่างจาก เอ ไอ Cutout นะครับ ตัว Cutout เนี่ยจะเป็นการดึงภาพจากอีกภาพหนึ่งไปใช้งานต่อ ส่วนของฟิล์ม เอ ไอ นะครับ สามารถเลือกภาพแล้วก็วิดีโอมาเรียงร้อยต่อกันได้ แล้วก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ เอ ไอ ในการจับมาสร้างเป็นเรื่องราว ส่วนที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือตัวของ Writing หรือว่าการเขียน เอ ไอ ครับ อันนี้ก็จะมาช่วยในการปรับเปลี่ยนรูปแบบภาษาโครงสร้าง จากประโยคทั่วไปให้กลายเป็นแคปชั่นหรือว่าเป็นประโยคทางการก็ได้ ตรงนี้นะครับก็จะมีทั้งส่วนของการสรุปเนื้อหา หรือว่าจะเป็นการขอเปลี่ยนรูปแบบในการที่เราพิมพ์นะครับ เป็นสไตล์ที่มืออาชีพมากขึ้น มีความสุภาพมากขึ้น หรือให้มันเติมเนื้อหาด้วย เอ ไอ ก็ได้เช่นเดียวกัน อย่างที่ผมพิมพ์คำว่า HyperOS สาม มีอะไรใหม่ครับ แล้วให้มันเลือกเติมส่วนขยายเข้าไปครับ ตอนนี้คือสร้างมาเป็นเนื้อหาเป็นบทความเลยเนี่ย ยาวเหยียดนะครับ ความยาวของเนื้อหาประมาณหนึ่งหน้ากระดาษ จากที่เราพิมพ์หัวข้อสั้นๆไปแค่ไม่กี่คำ แล้วถ้าเกิดไม่พอใจเนื้อหาครับ ก็สามารถกดให้มันเขียนใหม่ก็ได้ หรือถ้าเขียนมาเรียบร้อยครับ อยากได้ภาษาให้มันดูแบบเป็นกันเองมากกว่านี้หน่อย ไม่ได้เป็นทางการจนเกินไปครับ ก็มาเปลี่ยนรูปแบบเลยครับ นี่ ส่วนในด้านภาษาครับ ก็จะมีตั้งแต่เรื่องของการบันทึกเสียง แล้วก็สามารถแยกผู้พูดได้ครับ และยังสามารถถอดเสียงเป็นข้อความนะครับ หรือจะเป็นพวกการแปลภาษานะครับ อันนี้ก็รองรับหลายภาษามากๆครับ อังกฤษ สเปน ฝรั่งเศส อินโดนีเซีย อิตาลี ฮังการี ดัช อุซเบกิสถานนะครับ พวกโปแลนด์ โปรตุเกส โรมาเนีย สโลวาเกีย เวียดนาม โอ้เพียบเลย ตุรกี กรีก ไทยก็รวมอยู่ด้วยนะครับ เราสามารถไปเที่ยวแล้วก็ใช้ฟีเจอร์นี้ในการแปลบทสนทนาระหว่างกันได้เลย สวัสดีตอนบ่ายครับ ผมกำลังจะเดินไปที่สถานีรถไฟต้องไปทางไหน
駅まで歩いて行こうとしていたのですが、どちらに行けばいいのでしょうか？
และตัวของ Gemini นะครับ ที่ตะกี้มันแอบลัดคิวมาก่อนเนี่ย อันนี้ก็สามารถใช้งานได้ครับ พูดคุยสอบถามข้อมูล เชื่อมต่อกับ Gemini Live นะครับ และใครที่ซื้อ Xiaomi สิบห้า ที Series ไปใช้งานนะครับ Gemini คุณจะฉลาดมากขึ้น เพราะว่าคุณจะได้สิทธิ์ในการใช้ Gemini เอ ไอ Pro นะครับ สาม เดือนฟรีๆ และสามารถเรียกใช้งานได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่ม power ค้างไว้ครับ Gemini ก็จะขึ้นมารับคำสั่งคุณแล้วกำลังจะออกไปทานข้าวเที่ยงครับ อยากจะรู้ว่าฝนตกไหมต้องพกร่มหรือเปล่า
ความเสี่ยงที่จะเกิดฝนตกเบาบางในช่วงกลางวันของวันนี้ คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ควรพกร่มไปด้วยเพื่อความไม่ประมาทนะคะ
และนี่ก็เป็นฟีเจอร์ใหม่ๆของ HyperOS เวอร์ชันสาม ครับ นอกจากตัวเครื่อง ยู ไอ ความลื่นไหลจะจัดเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้รองรับเรื่องของ Ecosystem เชื่อมต่ออุปกรณ์ของ Xiaomi หรือว่า Partner ได้ เช่นเดียวกับสามารถจะเชื่อมต่อแชร์ไฟล์กับอุปกรณ์ในฝั่ง Apple ได้ด้วยนะครับ รวมถึง เอ ไอ ที่พัฒนาขึ้นมาให้สามารถใช้งานได้สะดวกบนสมาร์ทโฟน ใครใช้ Xiaomi อยู่นะครับ ยังไงเดี๋ยวรอเช็ครายชื่อการอัปเดต HyperOS เวอร์ชันสาม กับทาง Xiaomi ได้นะครับ โดยจะมีการเริ่มปล่อยอัปเดตตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมพัฒน์วชินทร์ดรอยแซนครับ ขอลาไปก่อนแล้ว ยังไงไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ หรือถ้าเกิดมีข้อมูลตรงไหนอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ HyperOS สาม ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ สวัสดีครับ